ข่าววันนี้กับมาดีสุรินทร์วันอังคารที่ สอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที นางวิลาวรรณ์ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยนายจิรศักดิ์ อุราสาย ผู้อำนวยการกลุ่มวิชาการสถิติและวางแผน จัดการประชุมคณะกรรมการสถิติระดับจังหวัด จังหวัดสุรินทร์ ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อทบทวนและปรับปรุงแผนพัฒนาสถิติระดับจังหวัด เพื่อใช้ในการกำหนดทิศทางการพัฒนาจังหวัด พร้อมทั้งนำชุดข้อมูลเผยแพร่ที่หน่วยงานในจังหวัดเป็นเจ้าของขึ้นระบบบัญชีข้อมูลจังหวัด รวมถึงส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรในระดับพื้นที่ให้มีศักยภาพและองค์ความรู้ด้านวิชาการสถิติ และการบริหารจัดการระบบสถิติ เพื่อพิจารณาแดชบอร์ด ผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาสถิติระดับจังหวัด ฉบับทบทวน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมรวยปราสาท ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายวีรชัยประเสริฐโส รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ จากนั้นเวลา สิบสี่ นาฬิกา นางวิลาวรรณ์ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมพิธีมอบบ้านให้กับพลทหารกองประจำการ โครงการ พสบทพสอง ร่วมซ่อมสร้างบ้านให้กับทหารกองประจำการ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บ้านศาลาสามัคคี หมู่ที่ สาม ตำบลบ้านชบ อำเภอสังขะ ในการนี้ นายวีรชัยประเสริฐโส รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ร่วมพิธีในครั้งนี้ โดยมีพลตรีชัยนครกิจคณะ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า เป็นประธาน จากนั้นได้มอบถุงยังชีพและสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่พลทหารกองประจำการและกลุ่มเปราะบางในพื้นที่